ว้าวว้าวว้าว โอ สี่ AIRUNIT ช่างงดงามเหลือเกินแม่สาวน้อย ทั้งสองลำนะครับ โอ้ ฟิล์มยังไม่ได้เอาออกเลยนะ เดี๋ยวพี่ไม้ค่อยแกะออกนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น โอ สี่ AIRUNIT ทั้งคู่ ตัวนี้เป็น B Cloud Swift นะครับ B Cloud Swift ส่วนตัวนี้เป็น Manta ไฟ ของ AXiS นะครับ ชุดนี้ทั้งสองลำนะครับใช้ร่วมกันกับแว่น Goggle สาม แล้วก็ Controller สาม นะ Controller สาม ก็คือตัวนี้ไม่มีเสาแล้วนะ แว่นก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ใช้ร่วมกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทนอก ไม่ต้องใช้รีโมทอื่น แล้วก็ที่ตัวลำนะครับก็จะไม่มี receiver ใส่เข้าไปนะครับ เพราะตัว โอ สี่ เองนะครับเขามีทั้งชุดรับส่งสัญญาณภาพ แล้วก็สัญญาณวิทยุมาในตัวนะครับ มีสองเสามาเลยนะ ส่งสัญญาณภาพมาที่แว่น แล้วก็รับสัญญาณวิทยุนะครับจากรีโมทตัวนี้ได้เลยนะอ่ะทีนี้มาดูการทำงานก่อน เดี๋ยวพี่ไม้จะ test ให้ดูทั้งสองลำนะครับ สวิตช์นะครับที่พี่ไม้เซตไว้ให้นะ ดูนะครับสวิตช์นะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ สวิตช์แรกนะ ลงล่างสุดแบบนี้ก็คือ off ก็คือปิดนะครับ disarm ไม่สามารถทำอะไรได้เลยลำไม่สามารถที่จะ arm ลำได้บินไม่ได้นะครับ เป็นการปิดสวิตช์นะ ลงล่างสุด เวลาที่เราไม่ใช้งานต้องอยู่ตำแหน่งนี้เสมอ ขึ้นมาหนึ่งช่องช่องกลางคือ buzzer ให้มีเสียงร้องนะครับลำร่วงหล่นชนค้างต้นไม้นะ เข้าป่าเข้าหญ้านะ กดมาตรงกลางจะมีเสียงร้องนะครับ บนสุดก็คือการ arm arm ก็คือการทำให้ลำเนี่ยพร้อมที่จะทำงานนะครับ สวิตช์ต่อไปสวิตช์นี้นะครับล่างสุดนะ angle mode angle ก็คือรักษาองศาลำนะ พลิกลำไม่ได้นะครับ เวลาที่บินเนี่ยมันก็จะไม่คว่ำไม่คว่ำหน้าแล้วก็ไม่คว่ำทางด้านข้างนะครับ เป็น angle mode นะครับ แล้วก็ไม่มี air mode ด้วยนะครับคำว่าไม่มี air mode ก็คือไม่มีการเลี้ยงรอบของมอเตอร์ เปิดขึ้นมาหนึ่งช่องนะครับ เป็น angle angle นะครับก็คือตีลังกาไม่ได้ แต่มี air mode นะ มอเตอร์จะหมุนเลี้ยงรอบนะครับ ดังนั้นถ้าจะบินนะ ให้เปิดมาช่องกลางหรือไม่ก็ช่องบนสุด บนสุดก็คือ Acro Mode นะครับลำพลิกได้ สามร้อยหกสิบ องศาทุกทิศทางนะครับ ตีลังกาได้หมุนได้ แล้วก็มี Air Mode ด้วย สรุปถ้าจะบินนะครับต้องเลือก สอง โหมดนะ โหมดกลางก็คือตีลังกาไม่ได้นะครับ กับโหมดบนนะครับคือตีลังกาได้ ส่วนสวิตช์ล่างสุดเราจะใช้ในกรณีที่กำลังจะลงจอดเท่านั้นนะ เราบินไปนะ สมมุติว่าพี่ไม้ใช้โหมดเป็น Acro Mode นะครับ Arm นะ พี่ไม้บินไป พอพี่ไม้กลับมาจะลงจอดนะครับ พี่ไม้ก็ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ก็คือปิด Air Mode แล้วก็นำลำลงนะครับ แล้วก็ดัน stick ลงล่างสุดแบบนี้นะ ใบพัดจะไม่ปั่นหญ้านะครับลำก็จะไม่กระเด็นกระดอนนะครับ ไม่เกิดความเสียหายนะครับ หลังจากนั้นให้เรา disarm นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดระบบนะ โอเค ประมาณนี้นะ นี่คือการใช้งานนะครับ โอเคครับ เปิดแว่นนะ ให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับ เปิดรีโมทนะครับ แบตเตอรี่เตรียมความพร้อม รัดให้แน่นนะครับลำนี้เป็น Manta ไฟว์นะ รัดให้แน่นแน่นสุดๆไปเลย แล้วก็ระวังสาย balance นะครับเก็บให้ดี เสียบเข้าไปนะให้ตรงขั้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่ไม้ขอเซตค่ากล้องเล็กน้อย พี่ไม้จะทำการบันทึกนะครับทั้งสองตำแหน่ง ทั้งสองตำแหน่งเลยก็คือทั้งแว่นด้วยแล้วก็ในตัวลำในตัวลำเขาจะมีพื้นที่สี่กิกนะครับก็สามารถที่จะบันทึกได้น่าจะได้แค่ flight เดียวเนาะ แล้วก็พี่ไม้ให้มัน record ตอนที่เรา take off เลยนะครับ จากนั้นพี่ไม้ไปที่ ระบบนะครับ อี ไอ เอส นะพี่ไม้จะเปิดเป็น Rock Steady นะในตัวลำส่วนในแว่นเนี่ยก็คือจะไม่มีการสั่นนะครับ ไอ เอส โอ limit ตอนนี้พี่ไม้เปิดไว้ที่สักสี่ร้อยแล้วกันนะ ความกว้างเป็น wide คุณภาพนะครับเป็น สองจุดเจ็ด หกสิบ พี แล้วก็หน้ากล้องนะครับพี่ไม้ใช้เป็น auto นะครับเอาล่ะตอนนี้ยังไม่ได้เอาฟิล์มออกเห็นอยู่ พี่ไม้แกะเลยนะ ปึ๊บ เอาออกแล้วว้าวใสปิ๊งใสปิ๊ง เอาล่ะมันบอกว่าบันทึกได้ประมาณสี่นาทีนะครับพี่ไม้ก็จะบินไม่เกินสี่นาทีนะ โอเคพี่ไม้กำลังจะบินนะครับ test buzzer ก่อนเนี่ยเสียงดังนะร้องหาเจอแน่นอนนะครับ พี่ไม้จะบินด้วย Acro Mode ก็คือให้ลำสามารถตีลังกาได้พลิกลำได้นะครับจากนั้นพี่ไม้ arm นะครับเมื่อ arm นะจะต้องขึ้น record นะ arm แล้วโอเค record เรียบร้อยเต็มตัวครับ สาม สอง หนึ่ง เนียนมาก นิ่งกริบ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 เลย โอ้โห สวรรค์ของนักบินโดรน โอ้ยเนียนครับลื่นไหลดูนะ ภาพนี้คือแบบ smooth เลย สวยงามครับ เอาล่ะเบื้องต้นพี่ไม้เช็คสัญญาณก่อนนะ ยี่สิบสามจุดหก วี เดินทางก่อนเลย สัญญาณเต็มนะครับ อาร์ ซี เต็ม เอช ดี เต็มหูยภาพใสปิ๊งครับ โอ สี่ สวยงามมากอ่ะ ดูนะพี่ไม้ขึ้นสูงกลับมาดูแสงแดด ว้าว ลงล่างมา flip หนึ่งรอบ เดินทางกลับมาสัญญาณหายห่วงเลย ชิวอะ อ่ะเดี๋ยวลองไปแบบมุดๆไปทางนี้ดูนะ อ้อมหลังต้นไม้ โอ้โหอาการลื่นไหลมาก เนียนมากครับบินสบายเลยแบบนี้ ไปไกลแล้วนะตอนนี้ไปไกลแล้วนะ อ้อมไปอีกสนามหนึ่งแล้วนะ สัญญาณเต็มนะ อาร์ ซี เต็ม เอช ดี เต็มโอ้ย ชิวเลยแบบนี้ ลองลงต่ำนะลองลงต่ำดูว่าได้ไหม โอ้ยสบาย นี่ลงต่ำนะติดพื้นเลยนะ เนียนมากครับ โอเค อ่ะมาดูอาการกันนิดนึงนะ ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับสองนาทีกว่าละ back loop นะ เต็มตัวเต็มตัวประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ชิว โอ้ยอาการดีเลย สองนาทีครึ่งนะ โอ้ยแบตเตอรี่พี่ไม้ไม่ค่อยไหวละก้อนนี้นะครับบินได้ไม่นานละอ่ะดูอาการลำนะ Roll Flip Split S นะ Roll แล้วก็ตามด้วย Split S นะ โอ้สบายมาก มา Power Loop ต้นนี้เลยนะ โว้ วสวยงาม อาการดีครับ โอ้ยจะ test speed ก็ แบตเตอรี่มันน้อยแล้วนะสามนาทีกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ไม้ลอง speed เบาๆนะจากหลังนะครับ แบตพี่ไม้ไม่ค่อยโอเคแล้วก้อนนี้อ่ะเตรียมตัวครับพร้อมสาม สอง หนึ่ง ไปเลยนู่นเลยนี่พี่ไม้ shoot แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ เอาละประมาณนี้นะครับเนื่องจากเขาให้บันทึกได้ไม่เกินสี่นาทีนะครับในตัวลำนะตอนนี้สามนาทีสี่สิบแล้วพี่ไม้ลงจอดนะครับพี่ไม้ก็จะปิด Air Mode นะดูนิ้วนะปิดปุ๊บนะ นำลำเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะครับ ใกล้สุดๆเลยนะแล้วก็ลงจอดแบบนิ่มๆแบบนี้เลยปุ๊บ นะ stick ลงต่ำสุดนะครับ จากนั้น disarm ตอนนี้ลำก็ไม่สามารถทำอะไรได้ละ ถ้าต้องการให้ชัวร์ให้ปลอดภัย กดปิดรีโมทไปเลย จะมีเสียงร้อง ถ้ามีเสียงร้องนะครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เดินมาแล้วก็ถอดสายแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์ชุดนี้มาดูกัน มอเตอร์ชุดนี้นะเป็น ซี สองสองเจ็ด นะครับ ตัวใหม่ของ AXiS นะครับเขาก็ทำมาสำหรับเฟรมนี้โดยเฉพาะเลยนะ เฟรมสวยมาก AXiS MANTA ไฟว์ นะครับ เรียบหรู ดูแพง ดูวัสดุเขาสิ สวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็มีความแข็งแรงออกแบบขามาดีมากนะ ยึดน็อตแค่ตัวเดียวเองนะขาเนี่ยแต่เขาจะมี plate มีสลักให้ใส่เข้าไปนะ buzzer นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ ใช้ปลายเล็บปลายนิ้วนะครับ กดเบาๆนะปึ๊บ กดเข้าไปนะ ประมาณสัก สาม วินะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็เป็นการปิดนะครับ แค่นี้เองมอเตอร์ไม่มีความร้อนเลยนะ เมื่อสักครู่พี่ไม้บินก็ไม่ได้ถึงขั้นกับจะฟรีสไตล์จ๋านะครับ มันก็เลยไม่มีความร้อนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คือชิลมากนะ บินเล่นบินได้ทั้งวันนะ แล้วก็มอเตอร์ของ AXiS นะครับเขาก็ confirm นะ การันตีเรื่องของการระบายความร้อนได้ดี การบินอาการก็คือดีมากเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ภาพก็คือเนียนนิ่งนะครับ สวยงามนะลำนี้ระบบนะครับก็คือเป็น โอ สี่ AIRUNIT นะครับ ชุดนี้เป็น โอ สี่ สอง เสาแล้วนะครับ แล้วก็ในตัว โอ สี่ เองเนี่ยสามารถใช้รีโมทคอนโทรลเลอร์สามตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถบินได้ไกลมากนะครับ พี่ไม้มั่นใจว่าน่าจะเกิน สองถึงสี่ กิโลนี่คือสบายๆเลยนะ แต่ก็ต้องให้แบตเตอรี่เราพร้อมหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแบตซ้อมนะ แบตพี่ไม้มันบินได้ประมาณสัก สาม นาทีประมาณนั้นเองนะ บอร์ดนะครับชุดนี้นะเป็น SpeedyBee Stack นะครับ หกสิบ แอมป์นะของ SpeedyBee นะครับสูงสุดก็คือเป็น หกสิบ แอมป์นะครับ อาการดีนิ่งเนียนนะครับ แล้วก็เวลาที่บินเนี่ยพี่ไม้รู้สึกว่ามันมันตอบสนองเราได้ดีนะครับ การบินเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าบินง่ายควบคุมง่ายนะครับ ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ไม่แพงจนเกินไปนะ buzzer ใส่ให้เป็นที่เรียบร้อย กล้องนะครับต้องบอกก่อนนะ เฟรมรุ่นเก่าๆประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วเนี่ยเขาออกแบบมาให้ โอ สาม นะครับ ซึ่งไม่ได้ออกแบบมาให้ โอ สี่ นะ แต่พี่ไม้ก็ดัดแปลงด้านในนะครับทำฟองน้ำมาใส่ไว้ให้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกันไปได้ก่อน เดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าที่มีเฟรม โอ สี่ ออกมาชัวร์ๆแล้ว ก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้นะก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เปิดกันสั่นได้นะ ก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ สวยมากดีมากแข็งแรงมากนะครับ โอ้ยจอดไว้เฉยๆก็สวยงามแล้ว เตรียมจัดส่งครับผม โย่